ค่ะสำหรับหน่วยกีฬานะคะที่เข้าร่วมการแข่งขันกีฬากีฬานักเรียนประจำปี 2565 นะคะก็จะประกอบไปด้วยทั้งหมด 5 หน่วยกีฬานะคะซึ่งได้แก่เครือข่ายบ้านนาทวีนะคะ
มีท่านผอ.พจน์สุขเพ็ญเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนค่ะในชุด สีเขียวเหลือง ซึ่งตอนนี้นะคะ ขบวนแถว
ค่ะซึ่งนำขบวนโดยดรัมเมเยอร์ของโรงเรียนบ้านนาทวีค่ะ หมายเลข 1ของโรงเรียนบ้านนาทวีนะคะเด็กหญิงธัญเพื่อนรัตน หมายเลข 2เด็กหญิงเบญญาภาโรจนะ โร หมายเลข 3 ปวัสสาทรงเจริญ หมายเลข 4 ธัญพรสุขแก้ว หมายเลข 5 อัญญาแก้วทอง หมายเลข 6 อาทิตยาบัวพันธ์หมายเลข 7 นราบริบูรณ์ค่ะ ซึ่งวงดุริยางค์โรงเรียนบ้านนาทวีในวันนี้นะคะคุณครูผู้มอบวงนายศิลพงศ์อ่อนมณีคุณครูโรงเรียนบ้านนาทวี ร่วมกับการฝึกซ้อมโดยนายบรรพตศรีสุขผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาทวีค่ะ
นะคะก็จะเป็นวงดุริยางค์ของโรงเรียนบ้านนาทวีนะคะซึ่งผู้ควบคุมวงดุริยางค์นั้นก็คือ คุณครูศิรพงษ์อ่อนมณี ครูโรงเรียนบ้านนาทวีนะคะ ควบคุมการฝึกซ้อมโดยนายไวยพจน์อินมณีค่ะผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาทวีค่ะ สำหรับผู้ถือป้ายการแข่งขันกีฬานะคะได้แก่เด็กหญิงพิชพัฒน์ศรีโพและเด็กหญิงวนิสราเอียงยอดค่ะผู้ถือป้ายเครือข่ายอำเภอนาทวีเด็กหญิงนัทดามาชูโสภีและเด็กหญิงชนาวดี และเด็กหญิงนาราธิปสวยแท้นะคะ และจะมีผู้ที่อัญเชิญพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรรามาธิบดีศรีอินทรมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีและพานพุ่มเงินทองนะคะนั่นก็คือ เด็กหญิงณัฐกิจพรหมศรีเด็กชายณัฐกิจพรหมศรีเด็กหญิงกฤษอรวิสพันธ์เด็กหญิงนัชยาภาเพชรรักษ์เด็กหญิงวันใหม่แก้ววิเชียรนะคะ และนี่ก็คือความสวยงาม ความสามารถของบุตรหลานลูกพลังของเราชาวอำเภอนาทวีค่ะ และก็จะตามด้วยขบวนแฟนซีนะคะซึ่งวันนี้แฟนซีนะคะมาใน สโลแกนที่บอกว่าพวกเราบ้านนาทวีร่วมใจรักโลกค่ะ จะมีป้ายรักต้นไม้นะคะมีป้ายรักทะเล ป้ายรักท้องฟ้า แล้วมีป้ายรักผืนแผ่นดินนะคะรักนี่คือคำว่าอนุรักษ์นะคะนั่นแสดงให้เห็นถึงความตระหนักนะคะในส่วนของการร่วมกันอนุรักษ์ธรรมชาตินะคะหลังจากนั้นหลังจากที่ขบวนแฟนซีผ่านไปแล้วนั้นนะคะก็จะตามไปด้วยขบวนของตัวแทนนักกีฬาค่ะนะคะวันนี้มาในเสื้อกีฬาสีส้มนะคะกางเกงพละ เขียวนะคะ นี่ก็คือขบวน นักกีฬานะคะ โรงเรียนบ้านนาทวีเป็นโรงเรียนในเครือข่ายนาทวี3นะคะผู้บริหารโรงเรียนได้แก่นายไวยพจน์มณีค่ะจำนวนครูและบุคลากรจำนวน84คน นักเรียนจำนวน 1,694 คนนะคะค่ะและขณะนี้นะคะ ยังมี ขบวนของเครือข่าย นำโดยดรัมเมเยอร์และ วงโยธวาทิตนะคะที่ฝึกซ้อมมาเป็นอย่างดีนะคะ ประกอบด้วยธงชาติไทยนะคะ แสดงถึงความเป็นไทยนะคะแล้วก็ช่วยกัน อนุรักษ์ความเป็นไทยนะคะ ให้อยู่กับโลกปัจจุบันต่อไปนะคะ นะคะต่อด้วยขบวนของโรงเรียนชุมชนบ้านกกอนนะคะผู้ถือป้ายนะคะเด็กหญิงแก้วกัลยากรกาโพและเด็กหญิงพิชนายอดพุทธนะคะถือธงโรงเรียนเด็กชายพงศกรดวงพิทักษ์ต่อด้วยนะคะโรงเรียนวัดท่าประดู่ค่ะผู้ถือป้ายนะคะเด็กหญิง จินวีและเด็กหญิงรัตนาจีระหาค่ะ ต่อด้วยโรงเรียนประสิทธิ์ทวีหญิงสองนะคะผู้ถือป้ายโรงเรียนนะคะเด็กหญิงพัชราสายทองมูลเด็กหญิงธัญญาศรีสวัสดิ์ค่ะ โรงเรียนบ้านบองนะคะผู้ถือป้ายโรงเรียนนะคะเด็กหญิงธัญรัตน์บุญเกิดเด็กหญิงพัชราช่วยหนูนะคะและโรงเรียนทุ่งกาค่ะผู้ถือป้ายนะคะเด็กหญิงอริยาสุวรรณมณีเด็กหญิงดารีบุญมากและสุดท้ายนะคะโรงเรียนบ้านโคบิค่ะผู้ถือป้ายโรงเรียนนะคะเด็กหญิงอภิญญาหอมเดชเด็กหญิง ทีสุธาขวัญทองนะคะจากนั้นก็เป็นขบวนนักกีฬานะคะ
สำหรับขบวนที่3นะคะขบวนถัดไปนะคะจะเป็นของเครือข่ายด่านนาทีนะคะซึ่งนำโดยท่านโอภาสชัยรัตน์ค่ะท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาทีประธานเครือข่ายนะคะแล้วตามมาด้วยนะคะขบวนดุริยางค์โดยขบวนดุริยางค์ของโรงเรียนวัดท่าค่ะซึ่งในเครือข่ายด่านนาทีนะคะจะประกอบไปด้วย4โรงเรียนนะคะได้แก่โรงเรียนบ้านค่ะนำโดยท่านผอ.โอภาสชัยรัตน์โรงเรียนบ้านทุ่งหวานะคะท่านผู้อำนวยการปฐมพงศ์สังทร โรงเรียนวัดวังไกลค่ะท่านผู้อำนวยการกมลจันทร์แก้วโรงเรียนบ้านสมองค่ะท่านผู้อำนวยการโสภาสอนรังโรงเรียนวัดท่าลูกท่านผู้อำนวยการชวลิตยอดสุวรรณ โรงเรียนบ้านสมองค่ะท่านผู้อำนวยการชนัญญาวรรณทองโรงเรียน โรงเรียนเปิดศูนย์การพัฒนา ซึ่งวันนี้นะคะเครื่องหมายด่านนาทีนะคะก็มาในชุดสีม่วงนะคะซึ่งเป็นสีประจำเครือข่ายนะคะ ตามด้วยวงดุริยางค์ของโรงเรียนวัดบ้านมุ่งนะคะซึ่งขณะนี้นะคะก็จะมีการโชว์ดรัมเมเยอร์นะคะบริเวณหน้าอาทิการต่อหน้าท่านประธานนะคะ กองเชียร์สามารถส่งเสียงเชียร์เป็นกำลังใจให้กับขบวนพาเหรดของนักได้ไหมคะ สวยงามและพร้อมเพรียงมากเลยทีเดียวนะคะแสดงถึงเป็นความฝึกซ้อมมาอย่างดีเลยนะคะ ซึ่งอำนวยการฝึกซ้อมโดยท่านผู้อำนวยการกมล ขออภัยค่ะท่านผู้อำนวยการชาวลิตยอดสุวรรณนะคะ ตามมาด้วยป้ายชื่อของโรงเรียนในเครือข่ายด่านนาทวีค่ะ ตามมาด้วยนะคะป้ายโรงเรียนนะคะธงโรงเรียนนะคะโรงเรียนบ้านกะทิค่ะ ถือธงโรงเรียนโดยเด็กชายอิตภาตัวศรีขนานธงโดยเด็กหญิงกวินทิพย์เพชรสุวรรณเด็กหญิงเนตรนภาพรสุวรรณรัตนโยธินค่ะ ตามมาด้วยนะคะธงโรงเรียนของโรงเรียนบ้านสมองค่ะถือธงโดยเด็กชายฟาลิสแวปูตาขนานธงโดยเด็กหญิงอัศมาสมแนและเด็กหญิงอัศนาเจโซค่ะ ตามมาด้วยธงของโรงเรียนวัดบ้านงมค่ะถือธงโดยเด็กชายวีนันเส้นแดงขนานธงโดยเด็กหญิงปิยวดีทองเยี่ยมแก้วเด็กหญิงธีรดาเรืองศรี ตามมาด้วยธงของโรงเรียนบ้านประกอบฟาริดาหามาค่ะซึ่งตอนนี้นะคะก็ มีขบวนแฟนซีนะคะความหลากหลายความสวยงามของโลกใบนี้นะคะซึ่งเป็นการแปรขบวนนะคะนักเรียนทำอุปกรณ์มานะคะใส่ข้อความนะคะแล้วก็มีขบวนแฟนซีนะคะ สวยงามมากเลยค่ะขอเสียงปรบมือให้กับ เครือข่ายการนาทวีด้วยค่ะ ค่ะเครือข่ายต่อไปนะคะเป็นเครือข่ายนาทวีฉางนำขบวนโดยโรงเรียนบ้านวังบวก โดยมีท่านผอ.บุญธรรมโตนายเป็นประธานเครือข่ายเด็กหญิงรุ่งราตรีแก้วหวานเด็กหญิงอธิสราราชสุวรรณค่ะ ธนาพงศ์เด็กหญิงศิริพัฒน์สอนศรีสุวรรณเด็กหญิงสุพรรณีสิงห์หนู ผู้ถือผ่านพุ่มเด็กหญิงชนาพรคำวิรัตน์เด็กหญิงวิไลพรแท้โค และผู้ถือพระบรมฉายาลักษณ์เด็กชายกวินภพรักบุญเมืองเด็กชายวิทยาเทพศรีและต่อด้วยดรัมเมเยอร์เด็กหญิงวลัยพันธ์หนูวันเด็กหญิงกฎชกรทองชูและเด็กหญิงธีรพรทองเนียนค่ะซึ่งวงดุริยางค์และขบวนพาเหรดฝึกซ้อมโดยนายพงษ์พันธ์คงสังนายสุเทพสิงห์มันและนางวิไลวรรณกิติกุลอำนวยการฝึกซ้อมโดยนางสาวเครือวันจันทสุวรรณผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านวังหลวงค่ะ และโรงเรียน ในเครือข่ายนาทวีฉางมีทั้งหมดด้วยกัน6โรงเรียนค่ะ คือโรงเรียนบ้านวังหลวงโรงเรียนบ้านเพียงโรงเรียนบ้านทุ่งลาดขาวโรงเรียนชุมชนวัดลำชะเมาโรงเรียนบ้านวังใหญ่ปลายรำและโรงเรียนบ้านลำลองค่ะ สำหรับ โรงเรียนแรกคือโรงเรียนบ้านวังหลวง ตั้งอยู่หมู่ที่ 4 ตำบลฉางอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลาผู้บริหารโรงเรียนนางสาวเครือวันจันทสุวรรณ จำนวนครูและบุคลากร 15 คนจำนวนนักเรียน 115 คนอัตลักษณ์และจุดเด่นของโรงเรียน วิถีพุทธวิถีพอเพียงเอกลักษณ์สถานศึกษาพอเพียง สำหรับขบวนแฟนซีของโรงเรียนบ้านวังหลวงในวันนี้นะคะจะเป็น เน้นนโยบาย 9 อ ของท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต 3 ค่ะจะเป็น อาชีพพื้นฐานและ การจัดการเรียนรู้เชิงปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ สำหรับโรงเรียนที่ 2 โรงเรียนบ้านเพียง ตั้งอยู่หมู่ที่ 7 ตำบลนาทวีอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลาผู้บริหารโรงเรียนนายชุมพลบุญรัตน์จำนวนครูและบุคลากร 22 คนจำนวนนักเรียน 209 คน อัตลักษณ์และจุดเด่นของโรงเรียนนักเรียนทุกคนมีการออมทรัพย์ ผู้ถือป้ายโรงเรียนเด็กหญิงชุติมาสีทองคงถือธงโรงเรียนเด็กชายสหรัฐแก้วของมีธนาคงเด็กหญิงณัฐมนต์สังทองคนถือป้ายโรงเรียนเด็กหญิงณัฐวราผู้สุขถือธงโรงเรียนเด็กชายรัชดลช่วยหนูธนาคงเด็กหญิงสุจันจิราเรืองอินและเด็กหญิงจิรัชยาหนูขำจุดเด่นของโรงเรียนเป็นโรงเรียนวิถีพุทธ เน้นอนามัยแข็งแรง โรงเรียนสุดท้ายโรงเรียนบ้านลำลองตั้งอยู่หมู่ที่ 12 ตำบลนาทวีอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลาผู้บริหารโรงเรียนนายอับดุลฮามัดโโสนายจำนวนครูและบุคลากร 23 คนจำนวนนักเรียน 433 คน อัตลักษณ์โรงเรียนวิถีมุสลิม จุดเด่นของโรงเรียนเป็นโรงเรียนต้นแบบ Active Learning ชื่อขบวนพาเหรดป้ายโรงเรียนเด็กหญิงซันวายูโซ เด็กชายอุสมานยูโซ ขนาดธงเด็กหญิงนูรฟากาหามะ และเด็กหญิงนุสมีมายีแต่ ขบวนพาเหรดเน้นอโอเน็ตและกิจกรรม Active Learning ค่ะ ค่ะสำหรับเครือข่ายนาทวีขามนะคะ ก็ อำนวยการฝึกซ้อมขบวนพาเหรดโดยผู้อำนวยการทั้ง 6 โรงเรียน และประธานเครือข่ายท่านผอ.อับดุลฮาหมัดโสนายค่ะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับขบวนพาเหรดทุกเครือข่ายค่ะ
ครับท่านผู้มีเกียรติครับ ขบวนสุดท้ายวันนี้เป็นเครือข่ายทศภูมินะครับ ประธานเครือข่ายครับนายวิสุทธิ์ทองจินดาผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเก่านำขบวนวงดุริยางค์จากโรงเรียนบ้านลำชี จำนวนโรงเรียนในเครือข่าย1โรงเรียนบ้านเก่านายวิสุทธิ์ทองจินดาผู้อำนวยการ2โรงเรียนลำชีนางสาวเฉลิมรัตแก้ว ผู้อำนวยการ3โรงเรียนวัดลำจินดารามนายวิสุทธิ์ ทองจินดาผู้อำนวยการ4โรงเรียนวัดนาหมอตีนางมานิตาเจตพันธ์ผู้อำนวยการ5โรงเรียนบ้านโมยนางนงรัตน์มากนวลผู้อำนวยการ6โรงเรียนบ้านคลองสว่างหนองหวัง นายอนันต์แดงเหมือนผู้อำนวยการ7โรงเรียนบ้านนาปลังนายอุทัยเพชรหนูผู้อำนวยการ8โรงเรียนบ้านโต้น